สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับนำผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดศึกฟุตซอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะครับที่อาคารโรงฝึกกีฬาอเนกประสงค์ วิทยาเขตชลบุรีนะครับ วันนี้ครับเป็นเกมใน รอบเพลย์ออฟนะครับระหว่าง บีจีซี บัณฑิตเอเชียนะครับพบกับอคูฟุตซอลคลับในสมมุติยายครับมีผมวทิติคุดพันธ์และคุณเกิดเกียรติแก้ววิมลเป็นผู้บรรยายครับ เอาละครับเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วครับ มาถึงก็สาดยาวเลยครับ
ในรอบปกติเล่นกัน7แมตช์นะครับเพลย์ออฟเล่นกัน2แมตช์ จังหวะนี้จิ้มโอ้โหนิดเดียวครับ อาศัยความสามารถเฉพาะตัวลากกลับไปมุมเดิมแล้วยิงจิ้มของพระจีรา ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับทางฝั่งของ บีจีซี บัณฑิต เข้าตัวที่โค้ชของอาคูพอดีครับ เสมอก็เหมือน
มันแพ้
แพ้ครับเพราะว่า
ดักได้แล้วครับแล้วสปีดขึ้นมาแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้าย ยาวไปครับสุรธาดา
แล้วเป็นพักกีราครับที่สกัดอกข้างไปครับ
จะไปดื้อๆหรือไม่ผ่านพอธิพาเอาแล้วครับรัชนีนาถดักได้แล้วยิงเลยเรียบร้อยเลยครับ 1-0 โอ้โห เป็นจังหวะพรทิพาไปเล่นยากเองนะครับโอ้โหแล้วจังหวะยิงนี้มันลอดขาสิริมาศเข้าไป
จังหวะที่ดักแล้วดูครับกระชากขวายิงจิ้มเลยโอ้โห ลูกนี้มาพยายามเซฟแล้วแต่เอาไม่อยู่ครับบอลมันลอดขาครับของทางสิริมาศครับ ทางของเกมมาแล้วเอ้าจังหวะนี้ตัดมา 1-1 เลยครับโอ้โห
อ้าว ดูครับบทจะได้เฉยเลยครับแม่ จะดูว่าเป็นใครครับทางด้านของมนทิตาหรือเปล่าหมายเลข22หรือสายลมครับ โอ้โหมนทิตา
อุ้ย ยิง มนชิตาอิ่มคำประตูที่2เขาครับในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
อ้าวแล้วโอ้โหกลายเป็นพลิกขึ้นนำเลยครับ
เอ้า
พรทิพาครับโอ้โหดูครับมายังไงครับเนี่ยครู
โอ้โห ต้องบอกว่า2ประตูติดๆครับ ลูกแซงเลยครับโอ้ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังได้ใจโอ้โหยิงลูกนี้หักข้อครับกระชากเองนะครับกระชากซ้ายและยิงซ้ายครับ
แล้วก็ จบครึ่งแรกครับ บีจีซี บัณฑิตเอเชีย ตามหลังอาคูฟุตซอลคลับอยู่ 1-2 ครับ
โดนบล็อกไว้ได้ครับตอนนี้เริ่มจะ เร่งเกมบุกอีกครั้งครับอย่างน้อยประตูตีเสมอต้องมาก่อนนะครับ
แต่หนีมาสวยพักจิราขวาแล้วยิงเลยโอ้โห มาสิริมาศแกก็ยังออกมาปิดมุมแล้วก็เซฟไปได้ครับ ดูครับเนี่ยครับ กลับมาชิ้นนี้แล้วอุ้ยเสียบอลไปแล้วพรทิพาเบียดกันอยู่ จิ้มมาอาแล้วครับถึงด้วยได้ซัดลูกนี้โอ้โหยังเซฟได้พักจิรา ให้ เป็นยุพารัตน์นะครับขออภัย
เจ้ายูพาราเด้นกับทางพรทิพาครับ
บันมาลูกนี้มาดักได้ แล้วครับอรไทยให้มาแล้วเป็นโอกาสทองอรไทยแต่โอ้โห นิ่งมากครับจอนี้ตีเสมอแล้วครับ2-2
ลูกนี้ถือว่าไปเสมอได้ แบบใจเย็นเลยนะหมายเลข9ครับอรไทยเสมณี จังหวะจ่ายของทางชานีน่ามณีโชติสวัสดิ์นะครับจ่ายสวยๆเลยครับจับหนึ่งทีแล้วก็ ดึงให้ผู้เล่นของอาคูเนี่ยหลงครับ
อะไรครับ
ทำชิงสวยครับมนทิตาแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ3-2ครับ โอ้โหเป็นอาคูฟุตซอลคลับครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหยิงลูกนี้เน้นแรงเลยครับมนทิตาอิ่มคำครับเป็นประตูที่2ของเขาในเกมนี้ครับ และก็เป็นประตูที่3ของเขาในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
ช่วงเวลาที่ต้องบอกว่า สำคัญเลยนะครับเหลือประมาณ7นาทีนิดๆครับโอ้โหแล้วยิง
ทำได้ดีขึ้นแล้วก็ขึ้นนำ3-2
อะไรครับลุยขึ้นมาชนีนาฏยิงโอ้โห มาจะจิ้มลูกนี้มันบอลมันไม่เข้ากรอบ
ทางไปหน่อยครับ หลุดมาสวยแตะหนึ่งทีแล้วเนี่ยครับพยายามเลือกจะยิงให้มันไซส์ เอาครับไหลสั้นๆมาบอลอยู่ที่นัดพอดี อุ้ยจังหวะนี้โดนเบียดกันบรสินไม่ว่าอะไรครับ หน้าปากประตูยิงโอ้โห3-3ครับ ว่าเอาจนได้ครับประตูตีเสมอของทาง บีจีซี บัณฑิตเอเชียครับ จังหวะชาร์จเข้าไปของชานีน่ามณีโชติสวัสดิ์นะครับ เป็นประตูที่2ของเขาในเกมนี้ครับ ดูครับไหลมา มา
อะไรครับแล้วก็จบเกมครับก็เป็น บีจีซี บัณฑิตเอเชียเสมอกับอาคูฟุตซอลคลับไป3-3ครับ